อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมนะอยู่ผมนายกอนนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Crazy Taxi นะผมซึ่งแปลว่าแท็กซี่บ้านนั่นเองนะผมโอเคครับก็เป็นเกมแนวให้เราเออรับคนแล้วยังไงเราทำหน้าที่เป็นแท็กซี่มิเตอร์นะครับนะรับคนจากเออตามทางพวกนี้นะครับแล้วก็ก็พาคนไปส่งอย่างที่หมายแบบรวดเร็วนะแบบนี้อ่ะขับแบบ <laughs> แบบเอาเป็นเอาตายอ่ะเหมือนแบบเขายังไงครับเขาขับแบบบ้าๆแบบขับรวดเร็วอ่ะเออใช่ป่ะประมาณนั้นแหละถ้าเป็นยังไงก็ค่อยไปดูในเกมเลยนะผมโอเคไปครับเริ่ม play เกมครับ เอาแบบ arcade นะ Play by arcade rules นะโอเคครับไปครับ นี่ครับเลือกเลือกนะเราคนไหนครับ เอา เอาใครดีครับเอาไอ้ดำนี่แล้วกันนะ <laughs> ดูมันยิ้ม โอ้ยหน้าอย่างอาเบะโอ้เออ โอเค โอเคครับ ไป โอเคครับรับคนนะหืมโอ้โหดูขับครับโอเคมาไปไหนครับ Cable car stop top นะฮะโอเคไปครับ อืมนั่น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 อุ้ยอุ้ย my god โอเคครับ เวลาเราทำอะไรผ่านผลวันนี้ครับมันจะให้เงินเราเพิ่มขึ้นนะครับดูครับเดี๋ยวเราดูอย่างยังไงอะเฉียวรถจ้ะโอเคเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาเฉียวรถมันจะให้เงินเพิ่มนะครับ และเวลาจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่ หกสิบเก้าวิอะไรวันนี้นะครับผม โอเคไปรับคนนี้ครับ เร็ว โอเคครับ โอ้ยทำไมช้าอย่างวะรถนี้ <laughs> อยู่บนฟุตบาทนี่นะวะโอเคไปครับต่อเลยอุ้ย what สบายไปต้องฟังกันว้าว โอเคโอ้โหโอ้โอ้ยมันมันมัน กรีดนะกรีดผู้ชายผู้ชายเหี้ยอะไรกรีดวะอือหือ อือหืออือ โอ้โอ้ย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 ผู้ชายเหี้ยอะไรกรีดวะไอสัตว์ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคครับ อ่า เรียบร้อย ไปครับหาต่อครับใครบ้างครับมีใครจะขึ้นรถมั้งครับโอเคคนนี้ครับ มา ยาร์ดฮาร์บอร์นะครับโอเคไป บิดนะตอนนี้ครับโอ้ยไอสัตว์คุย ขับต่อครับขับยาวเลยครับยาวรวดเลยครับ อืม เอียดอือหืออือหืออืมอืมเฉียวรถครับเบรกครับเบรกอืมเบรกแบบ automatic โอ้โห คนนี้เป็นยิมนาสติกแน่เลยครับดูท่า ท่าหมุนตัวเทพมาก โอเค ขึ้นมาไปไหนครับพิซซ่าพารอนนะครับโอเคไปครับ ลุยโลดครับ บิดครับอืม โอ้โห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 ไม่อยู่ใกล้ป่ะ เอี้ยอยู่ใกล้ว่ะ โอเคครับ ไปไหนต่อมีใครอีกไหม ไหนครับ มีใครจะไปไหนครับโอเคมาขึ้นมาครับ French Chicken Shack ร้านไก่ทอดเหรออ้าวชิบหายละถอยหลังไม่ได้ไอ้เหี้ย โอเค ไปครับยาวโลดครับ ไปทางลัดดีกว่า ทางนี้ไปได้ป่าวะไปได้นะครับอืมอืมโอเค อืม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 นี่เชีย เสียวว่ะไม่งั้นเป็นผมผมช็อกตายตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย โอเค ขึ้นโอ้โหโอ้โห โอ้ยเวลาจะหมดแล้วสิบเอ็ดวิเร็วเร็วเร็วโอเค ใช้ได้ โอเคครับใครต่อครับโอเคคนนั้น ขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ไปไหนครับเชิญไปโบสถ์นะครับโอเคไปโบสถ์นะครับโอ้โหบาทหลวงนะ รับรับบาทนะบาทหลวงขึ้น นั่งดีๆแล้วครับท่านเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาทหลวงบาทเสียวนะ บาปเอาไว้เนี่ยแม่งพาบาทหลวงขี่แบบนี้สัตว์ <laughs> โอเคถือไบเบิลไปด้วยนะครับ <laughs> ลงรถก็ถือไบเบิล โอเคไปไหน อาร์ บี Station นะครับโอ้โหชาวล็อกโอ้โห ชาวพังนะครับเนี่ย พังไม่ใช่ทางในสัตว์ <laughs> โอเคไปครับต่อ หืมนี่โอ้โหโอ้โหผาดโผนนะชนนะครับชนแบบอารมณ์เต็ดนะโอเคครับขับข้ามทางนะครับผมนะ ไปครับลุยครับหืมอื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยย่า อ้าวอ้าวชิบหายละ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบยี่สิบสี่นะครับผมนะยี่สิบเอ็ดละคะแนนนะครับ เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วไปไหนครับ baseball stadium นะครับสนามเบสบอลโอเคครับไปไปเลยลุยโลดครับเดี๋ยวจะพาไปหวัดเสียวนะจ๊ะน้องสาว อ้าวไอสัตว์ยังแม่ไม่เต็ม ไปไม่เต็มครับตัวเอาขอไปครับ โอเค เรียบร้อย โอเคครับแท็กครับ ไหนหาลูกค้ารายต่อไปครับใครครับไปครับโอ้โหผู้หญิงนะตัวดำเดี๋ยวว่าเสียดาย heliport นะครับสถานีเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเคไปครับ ไปครับบิดนะตอนนี้นะครับ โอ้ยไอสัตว์ โอเคโอเคใจเย็นป้าใจเย็นป้าใจเย็นป้า โอ้ยชิบหายละ ช้าแล้วเนี่ยช้าแล้วเร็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 วโอ้ยไอสัตว์เอี้ยกู ไอเหี้ย เร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้ย ไม่ทันละ ทันมาเนี้ย ทันไหม ทันไหม ทัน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 โอ้ย เอา <laughs> เตะ เตะรถหลุดเฉยครับ อ้าว ไม่ทันละ โอเค time up โอเคครับ เรียบร้อย โยนอันดับที่เท่าไหร่ครับ ได้เงินทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์นะครับ อยู่คลาสสี่นะครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ เล่นครั้งแรก <laughs> โหลดไว้ตั้งนานเดี๋ยวไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ย โอเค ไปครับ ตอนนี้เจ็ดโอเค yes โอเคครับ เล่นอีกรอบครับ เล่นแบบ original นะครับ Play by Advanced Room เราเป็นไอไอผมเขียวนี่มั้งครับ นะครับ เราเป็นไอเนื้อผมเขียวนี่มันต้องอะไรครับ โซโลป่ะ ไม่ใช่ครับ ไป มา Here we go โอเค แท็กซี่มา ขึ้นมาครับ โอ้โห สวยวะเนี่ย สวยนะเนี่ย ไปครับ ร้านเสื้อนะครับ อืม ชน <laughs> ไอ้เหี้ยรถกระเด็นเลยว่ะ อ๋อหวาดเสียวครับขับอย่างนี้ครับ นอนนอนนอนโอ้โห รถนี้เร็วว่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยอีอืมอุ้ยชุด อืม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 โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ อยู่อันดับที่ห้าสิบสามนะครับ ไป มีใครไหมเนี่ย เฮ้ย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 ไม่รับได้สัตว์เลยละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถติด ไปหาใครดีครับ ไม่มีใครเลยวะเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปครับ ไปไหนครับ Wave and Beast โอเค ขึ้นมาครับ ไป มาครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ไปไหนเนี่ย เอ้ย กูไปผิดทางเหรอวะ เอ้ย กูไปผิดทางว่ะ ชิบหายแล้วครับ โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ เราไปผิดทางนะครับ ผิดเส้นทางนะครับ โอเค เอาเอาเอาไปอยู่เส้นทางแล้วขออภัยครับ <laughs> สังงั้นเลยว่ะ แม่งไม่ผ่านแน่เลย เอาผ่านผ่านเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วหยุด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 โอเค ใช้ได้ โอเคครับ คนนี้ครับ คนนี้ คนนี้ โอเค ขึ้นมาครับ มาเลย ขึ้นมาเลยน้องสาว มารีนพาซ่านะครับ โอเค ไป ลุยครับ ไป โห เร็วนะเนี่ยรถเนี้ย <laughs> โคตรเร็วเลย โอ้ย ตกน้ำ อ้าว เฮ้ย what the fuck ขับในน้ำได้ด้วย อ้าว ขึ้นเหนือ ไปไหนครับเนี่ย โอเค ไปทางนี้ครับ ทางนี้ครับ โอเค ไป โอ้โห ขึ้นเหนือนะเมื่อกี้ นะ รถบินได้นะครับ รถ รถบินได้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ไปครับ ต่อครับ ใครครับ มาขึ้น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 มาเลยไอ้หนู ไปไหนครับ Square Bank นะครับ ไอธนาคารโอเค ธนาคารสี่เหลี่ยมนะ Square ไม่ Square แปลว่าอะไรสี่เหลี่ยมปะ ไม่ใช่ละ โอ้ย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 อีเหี้ย อ้าว ไม่กอด โอเค โอเคครับเรียบร้อยอยู่อันดับที่สามสิบหกนะครับตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วสุดยอดเลยโอเคครับใครครับคนนี้นะฮะขึ้นมาเลยอีหนู ไปไหน police station นะครับ อ๋อโดนข่มขืนโอเคเข้าใจครับโดนโดนกระเทยข่มขืนแล้วไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละกระเทยข่มขืนมันอะไรวะเนี่ย โอเค เอ้ยกูมาผิดทางเหรอวะ เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ อ้าวไปผิดทางซะงั้นเลยกู โอเคครับไปทางนี้ก็ได้ครับมันมีทางลัดโอเค อือหืออือหือโอ้โหสุดยอดเลย โอเคไหนวะเอาเลยทั้งนั้นเลยสัตว์ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับใครครับคนนี้ครับ มา ไปไหนครับ คาเฟ่เทอรี่นะฮะ ไปดิโอเค บิดครับบิดร้อยยี่นะครับ ไปสนุกครับสนุก <laughs> คนคนนั่งคนนั่งแท็กซี่แม่งสนุกว่ะอีเหี้ยแม่งเต้นลั่นเลย <laughs> มันสนุกเปล่าวะเนี่ย โอเคถึงละ ไป โอเคครับ โอเคครับพาเทเนียนมิวเซียมโอเค พิพิธภัณฑ์นะครับ โอเค ไป ไหนวะอยู่ไหนวะทางนี้นะครับ โอเค <laughs> ผ่านแบบนี้เลยเอาเอาเยี่ยมผิดทางเอารถยกล้อ รถยกล้อนะครับเนี่ย โอเคเรียบร้อย ได้ครับสุดยอดสุดยอดไปทางนี้ครับคนคนนี้ครับมาขึ้นมาไปไหนครับ landing pier ไป เอา ไปครับต่อเลยโอ้ยอีเหี้ยไอ้สัตว์กลัวมึงขับรถยังไงอีดอก โอเค อืมอืมอืมชน <laughs> โอเค ไปทางนี้ครับ อุโมงค์นะ โอ้โห รางรถไฟนี่หว่า ไม่ใช่อุโมงค์ไรสัตว์ มึงขับแบบนี้ไม่กลัวรถไฟชน อื้อหือรถลอยได้นะครับเนี่ย โอ้ ไปครับ อืม อืม เอาชิบหายแล้ว ขึ้นไม่ได้ด้วย โอเค โอเค ขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เร็ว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  จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ กูว่าไม่ทันละ กูว่าไม่ทันละ เฮ้ย ทันทันทัน ทันทันทัน โอเค slow นะครับ มันโกรธนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย ตากล้องเหรอ Wave and Beach โอเค รู้สึกกูเคยไปแล้วนะทางนั้นนะ ไปครับ ต่อ โอ้โห ขับอย่างเทพครับ คนขับแท็กซี่ ถ้าถ้ามีคนขับแท็กซี่แบบนี้นะ ผมว่าไม่ กูไม่นั่งรถแท็กซี่ตลอดชีวิตดีกว่า โอ้โห โอ้ โอ้ my god อืม <laughs> ชนบ้านแม่งเลย โอ้ยโอ้ยอีขับไงวะ กูขับเองนะเนี่ย โอ้ย ได้ทันละ กูว่าไม่ทันละ กูว่าไม่ทันละ ไอ้เหี้ยแม่งชนกันอยู่แบบนี้แม่งไม่ทันละ สาย โอ้ย เฮ้ยวะ ทันทัน โอ้ย ไม่ทันว่ะ ไม่ โอเค ได้แปดคนนะทั้งหมด ได้เงินเท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับ ระดับ B นะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด โอเค ใช้ได้ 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 ใช้ได้ครับ สนุกนะเนี่ย ผมบอก บอกตรงเลยว่าสนุกมากเลยครับเกมนี้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอเคครับ เล่นต่อครับ เอาแบบ Crazy Box นะฮะ เอา Crazy Box ไม่เอาดีกว่า กดออกไงวะ นี่ไง ไปแบบ Original ดีกว่า เดี๋ยว Original ไม่ไม่ Arcade โอเค แล้วก็ work for ten minutes นะ ทำงาน สิบ นาทีนะครับ โอเค เอาผู้หญิงดีกว่าครับ อยากให้ผู้หญิงอยากดูดิ อยากดูดิ ว่าผู้หญิงขับเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห หนึ่งพันวินะ สิบ นาที เยอะมาก ขึ้นมา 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 ไปครับ Cable car stop top นะ ไป โลดครับ ไปโลดครับ โอเค โหรถไปยิงเร็วอ่ะ อืม อืม ชน อืม ชน โหดร้ายครับ โอเค speedy นะครับ เร็วมาก ไปครับ มีใครไหม มีใครมั้งครับ คนนี้นะครับ โอเค ไป ขึ้นมาครับ ไอ้นม ไปไหนครับ Cable car stop bottom นะ bottom แปลว่าตูดนี่หว่า เอ้ย bottom แปลว่าตูด มึงจะไปหาเกย์แดกใช่ไหมครับ โอเค เข้าใจ <laughs> โอเคครับ ไปครับ อืม อืม โอ้โห โอเคครับโอ้โหเล่นกายกรรมอีกแล้ว
Mm,
โอเคถอยหลังครับถอยหลัง ไป ใครครับเนี่ยมารับคนนี้ดีกว่าโอ้โหแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยไปแล้วป๊อปคอร์นมาเนียไอ้เหี้ยร้านน่ารักว่ะ
Okay.
ไปครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โหสนุกสนุก อือหือ อือหืออือหือกูชนแม่งเลยเอากรีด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 กลัวกลัวกลัวแล้วสิมึงสนุกสนุกเออสนุกครับสนุก ไอ้เหี้ยกูก็หนุกนะเนี่ยแม่งขับอย่างเงี้ยขับแท็กซี่แบบเหี้ยแม่งหนุกว่ะ โอเค อืมโอเคเรียบร้อยครับ ขันหน้าขันหน้านะอืมอืมอืมขับมาบิดรอยยี่นะ โอ้ยสุดยอดครับ
Okay.
โอเค
No problem.
ไปครับรับใครต่อครับ
I could do better.
รับใครดีครับ มีใครบ้างครับโอเคคนนี้ครับ ขึ้นมาครับพิซซ่าพาล่อนะ ไปครับ
Okay.
พิซซ่าอยู่ไหนวะโอ้ข้างหน้าไกลไกล <laughs> ใกล้มาก
Chill out.
โอเค
Gotta
ไปครับ
Ciao.
ใครต่อครับ ใครดีคนนี้คนนี้ครับคนนี้มาขึ้นมาเลยสแควร์พาร์คนะครับ
Hurry, get in.
อยู่ข้างหน้านี่หว่าไอสัตว์
Okay.
ทำไมนั่งกันใกล้ๆจังวะไอ้พวกนี้ โอเค อยู่ละ มา มีใครไหมครับ
Mm, really?
มีใครไหม ฮัลโหล ฮัลโหลคนนั้นครับคนนั้นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว บาทหลวง <laughs> พาอีกแล้วไอสัตว์บาทหลวง โอ้ยแปดร้อยเมตรโอ้ my god ต้องขับเร็วๆละ ไปครับ พาบาทหลวงพาพาบาทหลวงเสี่ยวนะครับ โอเค <laughs> บาทหลวงสนุกไอ้เหี้ยไม่ยกมือครับสนุกโอ้โหสุดยอดเลย อือหือ เสียวไหมครับท่าน โอ้ยโอ้ยผิดอ๋อถูกทางแล้วถูกทางแล้ว <laughs> กูไปไหนของกูเนี่ย โอเค เฮ้ยอย่าหมดเวลาก่อนดิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นโบแล้วโบทโบทอยู่เนี่ยครับ โอเคเบครับ
See ya. Have a good day. I could do.
โอเคครับขับต่อใครครับใครครับโอ้ยเอาไอ้เหี้ยเป็นอะไรเนี่ย รถเป็นเหี้ยอะไรครับเอา ใครครับเนี่ยรับครับยกมือครับ อาร์ บี Station นะไปครับไปไปไป ได้เลย
Okay, better hang on.
บิดครับ <laughs> บิดต่อบิดอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โห อืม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหรวยครับรวยเลยครับอืมเอาชนเสาอย่างนั้นเลย ไปครับ บิดอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้ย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 ชนยับเลยครับ อยู่ไหนวะนี่ไง อาร์ บี Station ครับ โอเค เรียบร้อยครับได้เงินมาสองพันแล้วตอนนี้
I could do better.
ไปครับคนไหนดีครับคนสีเขียวนะครับให้เงินเยอะ กระเป๋าหนักนะครับ โอเค ไปไหนครับ Police Station นะครับสถานีตำรวจโอ้โหเก้าร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรเนี่ยไกลมาก โอเค อืมอืมเสียว เสียวไม่จะน้อง เอาชน รถเด่นเลย โอ้โหรถทุกน้ำมันชนดูดิมันจะระเบิดเหรอวะ โอ้โห ตัดหน้านี่เอาเอาเหี้ยเอาเอาเอา ควย ควยเลยโอ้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 ยเหี้ยจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย ยังอยู่บนสะพานเลยเนี่ย โอเคครับ ยังไม่ถึงเลยเนี่ยโอเคข้างหน้าข้างหน้า เบรกอืมไปครับ
Just doing my job.
เรียบร้อย คนนี้ดีกว่าครับ
Get in already.
ซี ที Hospital นะครับโอเคไปโรงพยาบาลนะครับ
Okay, we're gonna fly.
อยู่ข้างในป่ะ
Okay, you ready?
โอเค อันนี้ครับจอดจอด โอเคเรียบร้อย สุดยอด
Aren't you in a hurry?
สกายแบงค์นะครับอะไรเนี่ย ธนาคารทองฟ้า What the fuck names อ้าวกูไม่ได้เดินไปเหี้ยอะไรกี้ละ โอเคโอเคเบรกครับ ไปเรียบร้อย
Okay, ciao.
ไปไหนต่อครับ <laughs> รับใครต่อดีคนนี้ครับ อยู่ใกล้สุด ไป Crown Arena Arena ไปทางไหนวะ เอาเอาเอาผิดทางผิดทางผิดทาง <laughs> ผิดทางโทษครับโทษโทษโทษเฮ้ยเหี้ยไป โอเค เอาทางไหนวะ ทางไหนกันแน่เนี่ยไอ้สัส มึงบอกทางให้กูถูกๆหน่อยเดี๋ยววะไม่น่าจะมีแมปนะเกมนี้มันชี้ไปนี่ผมก็เล่นเอาผมงงเลยอะ เอาชิบหายละเวลาจะทันไหมเนี่ย ทันปะเนี่ยเอ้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 ยไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่เอ้ยสโลช้า
Oh no, I'm late.
ช้าโทษครับโทษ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  ไปครับหาใครต่อดิ อยู่ไหนวะใครเรียกเมื่อกี้อ๋อนั่นไง มาครับ มาขึ้นมาครับไปไหน bus terminal
Okay,
ครับโอเค เอาหนุ่ม <laughs> เอากรีดอีกแล้วไอสัตว์ไม่กรีดต่อยยี่บ่าย ลงใต้อุโมงค์นะครับ วิดอืมอืมชนชนเอาเยี่ยมลอยไปไหนละ ไอ้เยี่ยมไปไกลเลย
Yeah.
ไปครับ มาขึ้นมาครับขึ้นมา
Hurry over or I
ออสมอส Hospital เอ้ยไม่ใช่ Osmos Hotel เออโรงแรมนะ ทำไมไม่เอาคอสมอสเป็นอุลตร้าแมนไปเลยวะ โอเค ไปครับ ไปครับต่อครับยาวเลยครับยาวเลยเอ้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 ยชน โอเคครับ
Satisfied. Ciao.
ไปครับถอยหลังครับถอยหลังครับถอยยาวเลยครับ ใครเรียกกูวะ กูไปรับแป๊บนี่เจอแล้วขึ้นมาครับ เอา อะไรครับ Clock Clock Tower Treasure โรงหนังนาฬิกา what the fuck
Okay, we're gonna
โอเค
Yo, go straight. You ready?
อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาผิดทาง กูมาผิดทางออกไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อครับยาวครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เบรกครับ อืม โอเคไปครับถอยหลังครับยาวโลดครับ คนไหนวะคนนี้เหรอ โอเคมาเลยครับขึ้นมาเลยเอาชาวพังอีกละเอาชาวล็อกเอ้ย มอลเอ็นเกต
You ready?
ไปห้างครับ ไปยาวครับ
Okay.
ผมบอกท่านผู้ชมได้เลยนะว่าเกมนี้หนุกมากเอากูมาผิดทางไอ้เสียด โอเคทางนี้ครับทางนี้ไปต่อยาวครับ อย่าหมดเวลาก่อนนะ อย่าหมดเวลาก่อนนะอืมชนตูดครับ
Chill out.
มาลงครับ
Yeah.
โอเคครับ
Not bad.
เดี๋ยว <laughs> วิ่งไปแล้วก็ใส่หัวไอ้สัตว์ มา
Get in already.
Monster Paradise โอเค
Okay.
ทางนี้ป่ะ ไปครับ จะปีนอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
Okay.
จะปีนทำไมอ่ะอะจะปีนกันทำไมอ่ะ เออ อุ้ยอุ้ยอ้าวเอี้ยกูมาผิดทาง โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ลัดได้ ลัดเร็วกว่าครับ ไปครับ ได้ที่แล้วก็ไป
Not bad.
เลยสี่สิบแปดวิ โอเค รับใครครับ คนนี้นะครับ มาครับขึ้นมาเลยครับสกายแบงก์อีกแล้วไอ้เหี้ย ธนาคารท้องฟ้า ไม่อยู่ใกล้ๆไม่ทำไมไม่เดินมาวะ ทำไมมึงไม่เดินมาวะ โอ้ยเสียเงินทำเหี้ยอะไร โอเคมาเลย ซี ที Hospital นะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหรถคว่ำเลยสัตว์ โอ้โห จอดครับ มา โอเคเหลือสิบสามวิกูว่าไม่ต้องรับใครแล้วไอ้สัตว์ ต่อให้รับแม่งก็ไปไม่ถึงหรอกเชื่อกู รับดูดิ มันไม่มันไม่ให้เวลาเพิ่มนะครับโหหนึ่งกิโลกูไปไม่ถึงหรอกไอ้สัตว์ไม่ถึงครับไปหยุดพอ มึงไม่ต้องละ โอเคหมดเวลานะผม รับได้หมดกี่คนวะสิบแปดนะครับได้เงินห้าพันดอลลาร์นะครับระดับ S O สุดยอด โอเคครับเกมจบแล้ว นะครับโอเคครับก็ผมบอกได้ตามตรงเลยนะว่าสำหรับเกมนี้ก็สนุกมากนะครับ ขับแบบแท็กซี่แบบเหี้ยๆนะครับผมนะถ้ากูจะได้แท็กซี่แบบนี้ไม่กูจะไม่ขึ้นเลยครับกูไม่ยอมขึ้นเลยอ่ะเออเอาง่ายๆเลยครับผมนะโอเคครับก็แนะนำว่าให้หาโหลดหรือหาซื้อมาได้นะผมนะราคากูก็ลืมนะ <laughs> แล้วทำไมอะไรเนี่ยนะผมโอเคครับยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมนะฝากไลค์และ subscribe ด้วยนะผมนะโอเคก็ขอลาไปก่อนนะค่อยเจอกันใหม่ในเกมหน้าคลิปหน้านะผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us.